เราเราก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วย วันนี้เราจะมาสอนปั๊มผู้ติดตาม คนติดตามก็ติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ให้กดเข้าไปปุ๊บ เข้าไปที่ช่องตัวเองครับ เข้าไปปุ๊บ ให้คุณกดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คุณก็กดติดตามช่องผมนะครับ ง่ายๆนิดเดียวนี่แหละที่คือการปั๊มของผมนะครับ วินเดย์ผมจะติดตามให้คุณเลยนะ นี่นะครับ นี่คือการปั๊มผู้ติดตามนะครับ ของผมนะครับ นี่คือการโกหกครับหลอกลวงไม่ใช่นะครับ ก็มาติดตามที่ช่องผมได้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆ bye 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 เอากดผิดกดผิดติดตามด้วยตรงนี้แหละ นี่คือการสอนปั๊ม สอนปั๊ม เออ พูดง่ายมันพูด